อ่า
อันนี้มีอัปเดต
อ่า
ของเดือนมีนา
ใช่สิบแปดนิ้วสิบสี่นิ้วยี่สิบนิ้ว
ครับ
มีหมดเดี๋ยวเราไปไล่ตรงนู้น
เอาตรงไหนก่อน
ร้อน ก็จะมีหลักๆเออ
คือ ไม่รู้ อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ดูอะไรอยู่
โอ้มานั่งหลงไหลนี่คือ
ทัดทัด อันนี้ มีเจ้าของหรือยัง
ยังใช่ไหมกี่บาทเนี่ยถามราคาเลยดีกว่า
อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างทัด
โอ้โห
มันเป็นเหมือนกับล้อสิบแปดนิ้วป่ะ
มันคล้ายๆเหมือนกับพวกที่แบบพี่เป็นชอบอ่ะไอ้ที่แบบเขาเรียกอะไรนะพาหวายอ่ะ
ผ้าไหว อ่า
เออ
สิบหกนิ้ว
สิบหกนิ้ว
แล้วก็สีแบบอันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ
เออ
ซ่อนสายนะ
โหแต่มันเฮ้ยมันเป็นรถของยุคใหม่นี้เหรอหรือว่ายุคเก่าแล้วหรือ
ยกเก่าและเทคโนโลยีสมัยก่อนอ่ะ ทำได้ไงวะ
โอ้โห แล้วดูดิ
มี
ดูตัวพับมันดิพี่เป็น
ไหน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 
ไม่รู้ว่ายังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดูดิดูตัวพับมันดิ
อันนี้เฮิร์นไว้
มันเป็นรถหายากเหมือนกัน
รถหายาก
ใช่
กี่บาทเนี่ยฮะ
เออหมื่นสาม
หมื่นสาม
โอ้หายากก็ขายถือแค่
เออ
โอ้ไปไปไปทำสีมาใหม่
อ๋อ
มันทรงทรงมันแปลก
เฮ้ยแฮนด์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยหรือว่ายังไง
มันมัน มัน มันมัน
มันยุ่ย
มันด้วยอย่างนี้เลย
มันยุ่ยใช่ไหมมันยุ่ยใช่ไหม
เออ อ๋อเขาไปทำสีมาใหม่
เฮ้ย
ใช่
ไม่ได้สนใจอะแต่สนใจว่าวันนี้ทำไมเจอแต่สแลมอีกแล้ว
ไม่สนใจ เอา
เฮ้ย ดูดูดู
แล้วที่นี่เขารับทำทำสีด้วยเหรอ
ไม่มีช่างข้างนอก
อ๋อ
อันนี้คือทำทั้งทั้งลำเลยหรือซ่อม
ทั้งคันเลยครับ
ทำทัน
อ๋อ นี่
แต่แต่เราเห็นแล้วมันสวยแปลกดีนะแก
เออ
มันสะดุดตามากเลยอะ
เดี๋ยวมันคืออะไรนักหนาก็ไม่รู้ดูดิมันมี นี่คือรถยุบยุบไอ้นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ทีฟ เบรกเป็นบอมตั้นว่ะ
โอ้โห
งงไหมล่ะ
เนี่ย เกียร์เป็นสแลม
อ่า ซัน อะไรนะยี่ห้ออะไรมา ซูกิโน่ ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเลยนะ
อืม แต่สวยมากเลยนะ เดี๋ยวมาแปลภาษาดิ
ซูกิโน่ ผมส่วนมากผมจะเห็นเป็นมันซันเรสซันทัว
อ่าเดี๋ยวดูดิว่ามันอ่านว่าอะไร อะไรนะ คา
คานี
คานิลี่เหรอคานิลี่เหรอคาเอสลี่เหรอ
คานี
เนี่ย
คานิลี่คานิลี่โอ้
เออ
บิ๊กฟิช
สวยเนาะ
สวยหายากแนวสะสม
เออ นี่ซื้อไปจะกล้าขี่ไหมเนี่ย
จอดไว้หน้าร้านกาแฟก็ดูดูแล้ว
เนาะ
ว่าไหม สนใจนะสนใจมาทักไม่ได้นะแลนด์ไบแลนด์ไบสมอร์จีละลำ
เขาชอบมีของแปลกๆอย่างนี้เยอะนะ
แปลกๆเออ
เออ
หายากไง น่าสนใจอ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผม
ใช่ ได้ครับ